อ่าครับกลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะครับเมื่อช่วงเบรกที่หนึ่งเราก็พบกับนักวิเคราะห์ไปเรียบร้อยนะครับสองท่านก็มีมุมมองตลาดมาฝากกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ดัชนีนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์หก นะครับบวกไป สองจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ วอลลุ่มนะครับเฉียดเฉียด สี่หมื่น ล้านนะครับ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย กว่าล้านบาทด้วยกันนะครับอ่าเดี๋ยวช่วงนี้เรามีนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งรออยู่ในสายเรียบร้อยแล้วครับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนสวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับคุณแบงค์ครับ
ครับพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับตลาด
ก็เปิด high ปิด low นะฮะ
ครับอืมเปิดไฮปิดโลนะครับ
เช้าเปิดโดดไปแล้วก็มีแรงขายยังดีนะที่อยู่ในแนวโน้ม sideway นะฮะ
ครับผม
ก็ก็บอกว่ากลับมา sideway ต่อละกันถ้าไม่มีตังค์นะฮะ
ครับ
คือเงินมันไม่พอนะฮะเราเมื่อเช้าก็เงินดึงขึ้นไปแล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับ
อ่าครับ
เนื่องจากว่าเงินมันไม่พอนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการการก็ก็ก็ดูแล้วกันนะครับถ้าใครใช้สัญญาณทางเทคนิคไม่ว่า เอส ซี บี K-Bank Advance เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นแท่งแดงอยู่ข้างบนเลยนะฮะ
อืม
ก็ต้องต้อง ขึ้นมาแล้วนะครับว่าจะแบ่งขายอะไรก็ได้นะครับ
ครับ
ก็จะว่าไปตามนั้น นะครับคือ
ครับ
pattern ตลาดแบบนี้มันก็มันก็กลับมา sideway เหมือนเดิมนะฮะ
ครับผมอืม
คือเราฝืนไม่ได้หรอกนะฮะเพราะว่าเรื่องของผมพูดบ่อยๆว่าตลาดเราอะไม่เกี่ยวกับปัจจัยนะฮะ
อืม ครับ
มันเกี่ยวกับ fund flow นะฮะ ปัจจัยเนี่ยถ้าพูดถึงก็คือตลาดเราเนี่ยก็คือว่าไม่ได้ถูกไม่ได้แพงนะฮะ
ครับ
fund flow ไม่ถึงว่า fund flow ไม่เข้านะฮะ fund flow จะไม่เข้าที่บ้านเรานะเพราะฉะนั้นตราบใดฝรั่งยังไม่เป็นฝ่ายซื้อนะฮะ
ครับ อืม
เข้ามาแรงๆเมื่อไหร่นะฮะ
ครับ
หุ้นมันไม่ขึ้นอย่างเมื่อวานเนี่ยพอเราเห็นหุ้นขึ้นโอเคเราอาจจะซื้อไปถูกไหมครับ
ครับ
เราซื้อตามเข้าไป
อืม
นะครับพอซื้อตามไปเสร็จนะครับ เมื่อเช้าเมื่อตอนเย็นเรารู้อ้าวฝรั่งไม่ได้ซื้อนี่เห็นไหมครับ
ครับ
พอเช้าเปิดมาบวกเก้าจุดขายเลยนะฮะ ขายตัวไหนที่ขึ้นนะครับที่ขึ้นก็มี เอส ซี บี K-Bank Advance ขายก่อนนะฮะเราต้องใช้วิธีนี้คือขายก่อนนะฮะ
อืม ก็ยังเป็นกลยุทธ์คำแนะนำเหมือนเดิมนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่แต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยการเป็นฝรั่งซื้อมา ห้าพัน ล้านอันเนี้ยน่าสนใจแล้วนะฮะ
ครับ
แต่เผอิญตอนนี้เจ้ามันมีสองคนนะฮะ
อืม
ไอ้เจ้าสองคนเนี่ยฝรั่งกับไอ้สถาบันเนี่ยมันก็ขัดแย้งกันถูกไหมฮะ
ครับ
มันเล่นเล่นแบบว่าเล่นเล่นเอา
ครับ
ฝรั่งก็ไม่ได้อยากให้หุ้นลงนะฮะ
อืม
แต่ก็ไม่เอาเงินมาซื้อให้ขึ้นนะครับ
ครับ
การกองทุนรวมนี่ก็หนักเลยเพราะว่าหุ้นลงไปเสียประโยชน์อยู่คนเดียวเลยนะ
ครับอืม
ก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางที่จะ พยุงไว้แล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ย นะครับสถานะ ปัจจัยดีแล้วฝรั่งก็จะหุ้นเข้ามาซื้อนะฮะ
ครับครับ
ซึ่งภาพแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะฮะ
อืม
คือถ้าจะมีการเลื่อนรอบใหม่มันต้องล้มกระดานนะฮะ
ครับ
ล้มกระดานเพราะหุ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าขึ้นมาจากนี้ไป หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วคนซื้อเนี่ยจะขายได้นะฮะ เพราะนั้นถ้าจะหุ้นจะขึ้นไปกองทุนก็ซื้อขึ้นไปนะครับ
ครับ
อันนี้มันก็เป็นผลดีกับรายย่อยอยู่แล้วก็รายย่อยวันนี้ก็ขายอีกนะครับ
ครับ
ขึ้นมารายย่อยก็ขายนะฮะก็ต้องใช้กลยุทธ์แบบนี้ต้องมองว่าตลาดเป็นไซด์เวย์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วปัจจัยก็คือเรื่อง fund flow ถ้า fund flow ไม่เข้ามานะครับ ก็ตัวไหนขึ้นมาก็ขายตัวไหนลงมาก็รอซื้อแต่ตอนนี้เรารอซื้อกลุ่มน้ำมันอยู่นะครับ
กลุ่มน้ำมันนะฮะ อืม
ครับตอนนี้วิธีซื้อที่ดีเนี่ยมันต้องมาถึงว่า คือมันลงหมดอะแบงก์ก็ลงสื่อสารก็ลง เอ โอ ที ก็ลงฮะลงแบบ panic เนี่ยอันเนี้ย
ครับ
สรุปว่าถ้าตลาด panic รอบนี้เราควรจะซื้อหุ้นน้ำมันนะฮะ ถ้าไม่งั้นไอ้ไอ้น้ำมันที่มันขึ้นมาอย่างปตท เอส ซี บี อะไรพวกนั้นมันก็ขึ้นมาประคองนะฮะประคองเซ็ตไว้เพื่อที่เขาจะขายธนาคารเหมือนที่ผมพูดไปตอนกลางวัน
ครับ อืม
นะฮะ มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้แหละหุ้นเล็กหุ้นน้อยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะ
ครับ
ผมว่าต้องเตรียมดูดีๆเลยนะครับเพราะว่าหุ้นหลายๆตัวราคาลงมาเยอะมากนะฮะ แล้วก็ยังมีออกตราสารประเภทหุ้นกู้อะไรอยู่ในระบบอยู่นะครับ
ครับ
อันนี้เราให้ดูก่อนนะก่อนจะซื้อหุ้นกู้นะฮะหรือว่า ซื้อ บี อี ของบริษัทขนาดเล็กที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้ดูก่อนว่าราคาหุ้นเขาลงมาเยอะหรือเปล่านะฮะ
อืม
ถ้าลงมาเยอะแล้วคุณอย่าไปซื้อเพราะราคาหุ้นเนี่ยมันสะท้อนปัจจัยของตัวตัวบลจนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้จะเห็นว่าหลายแห่งก็เริ่มที่จะมาเพิ่มใช้วิธีการเพิ่มทุนไม่ว่าจะเป็นศุภาลัยนะฮะ
อา ใช่ ถูกต้องครับ
เริ่มเพิ่มทุนแล้วก็ผมคิดว่า ซี พี ก็เพิ่มทุนนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นฮะเพราะปกติแล้วบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเขาจะไม่ยอมเพิ่มทุนถูกไหมครับตราบใดถ้าเขาออกหุ้นกู้ได้นะครับเขาสามารถเอาเงินข้างนอกมาได้นะเขาจะไม่เพิ่มทุน
ครับ อืม
แล้วถามว่าบริษัทชั้นนำแบบศุภาลัยทำไมต้องเพิ่มทุนนะ
ครับ
นะครับ ซี พี เอฟ ทำไมต้องเพิ่มทุนถูกไหมครับขาดสภาพคล่องหรือมันไม่ใช่นะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าเพราะว่าเขามองอ่ะเขาต้องเตรียมนะฮะเขาต้องเตรียมว่าในระยะเวลาข้างหน้าเนี่ยนะครับ ถ้าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับ การไปกู้แบงก์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะฮะ
อืม
อ่าเขาก็ต้องเตรียมเอาส่วนของเจ้าของเข้ามาก่อนนะฮะ
อืม
เพราะวันนั้นถ้าจะไปเพิ่มทุนเนี่ยมันก็ไม่มีใครเพิ่มให้เราถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับ คือแสดงว่าไอ้เศรษฐกิจเนี่ยมันก็คือว่า คือมันไม่ได้ร้ายนะคุณแบงค์แต่ไม่ถือว่า
ครับ
สมมติว่าคุณต้องขายของให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่คุณขายแล้วคุณถึงจะ break even นะฮะ
ครับ
ตอนนี้มันขายได้หกสิบเก้าอ่ะหกแปด
ยัง ยังไปไม่ถึงจุด
เจ็ดสิบเจ็ดสองเออมันมันอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ตายอ่ะเออมันก็ไม่ตายฮะ
ไม่ถึงเป้า ครับ อืม
แต่มันก็มันก็ไม่ได้โตมันเป็นลักษณะแบบนี้
ไม่ดีแต่ก็ไม่เลว
แต่คราวนี้ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาพ่วนลงมาห้าสิบแล้วอันนี้มันขาดทุนเลย
อืม
เราก็จะไปขอสภาพคล่องขาดนะฮะจะไปขอจากธนาคารธนาคารก็ไม่ปล่อย
ไม่ทันแล้ว
เขาไม่ปล่อยฮะเพราะธนาคารเขาเริ่มระมัดระวังอย่างมากแล้ว
ครับ ครับ
ในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะคราวนี้ตัวใหญ่ๆนะครับเขาไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ ใหญ่ๆไม่ถึงว่าหุ้นที่เป็น big cap นะฮะ
อืม ครับ
พวกนี้เขาจะไม่มีปัญหานะครับเขาก็ไปขายต่างประเทศอะไรก็ได้แต่บริษัทขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยผมเตือนมาตลอดนะฮะ ว่าเราจะเสียหายกับตราสารเนี่ยนะฮะ
ครับ
นอกจากเสียหายก็หุ้นมันไปแล้วที่มันลงมาเยอะแล้วนะแล้วเราจะจะไปเสียหายกับการเพิ่มทุนนะ
ครับ
เมื่อวานก็เห็นมีดราม่ามาเอาข้อมูลที่เขาเพิ่มทุนหุ้นตัวหนึ่งนะฮะ อ่ามามาโชว์ว่าเก้าล้านกว่านะฮะใน Facebook เลยนะครับ
ครับ <chuckles> ครับ
ก็เป็นหุ้นที่มีปัญหาอยู่นะครับ
อืม
แต่อยู่ดีๆบริษัทก็มีหนี้เพิ่มขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะฮะ
ครับ
โคล่าเรื่อง
อืม
งบการเงินดูดีๆบริษัทไม่มีหนี้เลยวันดีคืนดี ให้บริษัทมีหนี้เพิ่มขึ้นมาไหนเจ็ด สองพันเจ็ดร้อย ล้านโดยที่ไม่ได้บันทึกในบัญชี
ครับ
นะครับทำอะไรอยู่นะฮะแบบเนี้ยนะฮะผมก็ต้องถามไปถึงทางการแล้วล่ะนะฮะว่า เฮ้ยเรื่องนี้มันเกิดนานแล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ยเกิดเปิดเปิดให้เกิดการฉ้อฉล
อืม
เกิดขึ้นในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นเนี่ยมันจะเกิดความน่าเชื่อถือได้ยังไง
ครับ
คือความเชื่อมั่นของนักลงทุนมันไม่มีหรอกนะครับ
อืม
คืออย่างนี้นะครับอธิบายง่ายๆถ้าบริษัทเนี่ยมันทำมาหากินแล้วมันกำไรแล้วมันก็เกิดขาดทุนและเจ๊งไปเนี่ยนะครับโดยสุจริตเนี่ยนะฮะ อันนี้มารับได้นะ
ครับ
แต่ถ้ามันเข้ามาโดยใช้กลไกของตลาดหลักทรัพย์เข้ามานะแล้วมาโกงเงินนะฮะ โกงเงินจากนักลงทุนเนี่ยแบบเนี้ยใครจะต้องรับผิดชอบนะ
อืม
อันนี้ต้องฝากไปนะครับว่าเกิดมาเรื่อยเลยนะเกิดมาเรื่อยเลยนะครับ
มีให้เห็นตลอดเวลาใช่ไหมครับ
แล้วเราก็มีหน่วยงานที่คอยมอนิเตอร์อยู่นะครับมีการตรวจสอบมีอะไร แต่ไม่มีเคยการลงโทษอย่างจริงจังกับบุคคลพวกผมว่าเขาตั้งใจทำนะฮะตั้งใจโกงนะ
อืม อืม
นี่ไม่ได้พูดถึงโพลานะครับ
ครับ
พูดถึงว่าบริษัทที่มีลักษณะแบบนี้นะฮะ คือตั้งใจเล่นเกมการเงินเอาทุกรูปแบบนึกออกไหมฮะ ใครจะเสียหายก็ช่างมันนะฮะซึ่งมันไม่ควรจะเกิดจากตลาดที่
อืม
market cap สิบห้าล้านล้านแล้วนะ
ครับ
มันใหญ่เกินไปที่ที่ความเชื่อมั่นแบบเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นแนะนำที่ดีที่สุดก็คือว่า หุ้นที่มันขนาดเล็กอย่าเอาเข้ามาเลยนะฮะแต่มันไม่ใช่ของดีจริงๆนะฮะ
อืม
เข้ามาแล้วมันก็กลายมาเป็นปัญหาแล้วคุณก็บอกว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกตินะฮะตลาดหลักทรัพย์ต้องมีหน้าที่เอาหุ้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นแต่มันไม่มีคุณภาพนะฮะ
ครับ อืม ครับ
คุณจะเดินไปในสภาพที่คุณเทอะทะไม่มีคุณภาพแบบมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ
ครับ
คุณต้องกลับมามองถึงคุณภาพแล้วนะครับ ผมพูดมาเมื่อตั้งแต่ปีห้าหกแล้วนะฮะ
ครับ
ก็เห็นก็ยังทำกันอยู่ก็ยังมีหุ้นที่เข้ามาใหม่ๆยังมีอาการแบบนี้อยู่นะเข้ามาจดทะเบียนแล้วก็เน่าไปเลยนะฮะ
หุ้น ครับ อืม
ก็ยังเกิดขึ้นอยู่อันนี้ก็ต้องไปหลุดไปจัดการกับที่ปรึกษาการเงินถูกไหมฮะ
คืออย่างงี้ก็เหมือนว่าเขาตั้งใจใช่ไหมครับพี่
ตั้งใจหลอกเป็นขบวนการเลยนะฮะ
ครับอืม
แล้วมันผ่านหลุดมือมาได้ยังไงแล้วคนที่รับผิดก็รับก็คือนักลงทุนรายย่อยนะครับ
รายย่อย ครับ
ผมก็แค่เตือนนะครับว่าผมอยู่ในเศรษฐกิจนะครับในช่วงที่ปี สี่สิบ มานะฮะ
อืม
แล้วผมก็รอดมาได้นะครับ
ครับ
ผมก็ต้องเตือนว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเวลาอะไรที่มันจะเกิดมันไม่เกิดในวันเดียวนะครับเมื่อกลางวันก็มีน้องที่บอกพูดไหนพี่บอกว่าหุ้นมันจะลงทำไมมันไม่ลงนะฮะ
อืม ครับ <chuckles>
คุณเชื่อผมเถอะนะครับคุณพยายามถอนตัวออกเถอะนะครับ
ครับ
ในตลาดที่มันจะเป็นเนี้ยเตรียมลงเนี่ยนะฮะ
อืม
มันจะขึ้นไปพันหกร้อยห้าสิบช่างมันเถอะเขาเรียกว่าเตรียมลงนะฮะ
ครับ
สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือว่าถ้ามันลงไปแล้วคุณไม่เครียดเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงนะฮะคุณต้องถือพวก short position ลงไป
ครับ
มันไม่ได้เกิดในวันนี้มันอาจจะเกิดปีนี้มันอาจจะเกิดปีหน้ามันอาจจะเกิดอีกสองปี แต่ถ้าคุณถือ short position ลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็น single stock เป็นเป็นตัวของ ที เอฟ อี ซี นะฮะ
ครับ
คุณคุณคุณถือ ที เอฟ อี ซี ไปสักร้อยสัญญาเนี่ยด้วยเงินด้วยเงินห้าแสนนะฮะ
ครับ
พอมันลงตลาดหุ้นมันลงไปผมไม่ทราบลงไปเท่าไหร่ผมว่าเงินห้าแสนคูณมันกลายเป็นห้าล้านหรือเป็นสิบล้านนะฮะ
อืม
สิ่งแบบนี้ต่างหากนะครับที่คุณจะต้องมาฝึกไม่ใช่ว่าโหเห็นถามเข้ามาในรายการแล้วผมก็ซีเครียดมากเลยนะฮะถามเรื่องหุ้นตัวเล็กตัวนั้นที่มันตายไปแล้วทั้งนั้นเนี่ยแล้วมาถามทำไมนะฮะ
ครับอืมอืม ครับ
คือคุณจะเตรียมตัวนะครับที่จะอ่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คุณจะเช็ค short short future เป็นนะฮะ
อืม ครับ
คุณก็ต้องมีความรู้ต้องมีระบบนะฮะแล้วเวลาหุ้นมันลงไปคุณไม่ต้องตกตกใจเอาละคุณอาจจะขาดทุนหุ้นเล็กๆมานะครับ
อืม
คุณอาจจะขาดทุนหุ้นมานะครับมีสิบล้านขาดทุนไปแปดล้านหรืออีกสองล้านเอาวะลองดูถ้าตลาดมันลง
ครับ
เพราะคุณจะรู้เองว่ามันลงก็คือคุณก็จะแย่ด้วยนึกออกไหมครับ
อืม
ทำมาหากินก็จะยากนะครับมีการหลอกลวงเกิดขึ้นในทุกระบบอะของของที่อะไรที่ใครหลอกลวงให้ได้หลอกลวงหมดนะฮะ
ครับ
มันก็จะเกิดขึ้นนะฮะใน Facebook เนี่ยมันเกิดหมดนะนะฮะ
ครับ
เราก็รู้แล้วมันไม่ดีอันเนี้ยเราต้อง short position ลงไปนะด้วยเงินก้อนสุดท้ายเนี่ย
อืม ครับ
พอพอทุกอย่างมันลงไปจะเก็บเป็นขาลงลงไปเนี่ยนะครับคุณก็ไปรับประโยชน์จากข้างล่างออกไปฮะ
ครับ
คุณคุณก็มีเงินจาก future ลงไปแล้วคุณก็เงินมาซื้อหุ้นตอนมันเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะ
อืม ครับ
คุณต้องเตรียมตัวเพราะตลาดไทยเนี่ย เซ็ต Index เป็นตลาดที่พร้อมให้เราที่สามารถที่จะอะไรนะครับหากินในขาลงได้
อืม
นะฮะ แต่คุณมาเล่นหุ้นอยู่ตอนนี้ผมไม่เห็นด้วยเลยนะผมพูดจริงๆนะใน position ของลูกค้าผมที่ผมแนะนำมาถือเงินสดทั้งหมดแล้วนะฮะ
ครับ
เราเตรียมตัวล่วงหน้าสองปีนะฮะไม่ใช่ไม่ถึงว่าพรุ่งนี้หุ้นจะลงแล้วขายแล้วขายมาเป็นหมวดหมวดมาตั้งนานแล้วจนกระทั่งหุ้นไม่มีแล้วนะครับ
ครับ ครับ
อ่าแสดงว่าถ้างั้นพี่ก็เลยมาเชียร์หุ้นลงมันไม่ใช่นะฮะสุดท้ายมันก็จะต้องลงนะฮะมันฝืนไม่ได้หรอกในสภาพแบบนี้นะครับ
อือฮึ ครับอืม
แต่รอบนี้มันลงไม่เยอะนะฮะแต่ไม่เยอะก็แบบว่าเหนื่อยอ่ะนะฮะ
เหนื่อยใช่ไหมครับพี่
พอนานฮะนาน
ครับ
เหนื่อยตรงที่มันนานนะครับ
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับว่าสิ่งที่มันจะเกิดในตลาดหุ้นนะครับมันไม่เกิดในวันเดียวหรอกนะฮะ
อืม
กว่าที่จะเกิดความเสียหายลามไปจนมาถึงธนาคารพาณิชย์นะมันอีกนานนะครับธนาคารพาณิชย์ของเรารอบนี้ก็ก็ไม่ได้เสียหายเยอะนะครับ
ครับ
แต่เซ็ตมันลงไม่เยอะหรอกนะ
อืม
ไม่เยอะเนี่ยไม่ถึงว่าพอสมควรนะครับเอาว่าตายไปข้างเลยนะฮะ
ครับ อืม พี่นิพนธ์ครับ มี อ่า มีนักลงทุนขอคำแนะนำเกี่ยวกับอัปเดตหุ้นโรงไฟฟ้านิดนึงครับ
ก็หุ้นโรงไฟฟ้าก็เราตอนนี้เรารอซื้ออยู่นะครับ
ครับ
คือเราแนะนำมาขายไปแล้วนะฮะมันมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ขายคือวาอัพนะฮะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันไม่ยังไม่หลุด ยี่สิบแปดห้าสิบ นะฮะ
อืม
ถ้าคำนวณแถวนี้ก็คือ ห้าบาทเจ็ดสิบ นะฮะ
ครับ
ไม่หลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ นะเราก็ยังถือแต่ตัวอื่นนะเราขายแล้วรอซื้อรอบใหม่แล้วอย่างบ้านปูนะ power ก็หลุด ยี่สิบห้าบาทมาก็ดูจังหวะนะฮะ
อืม ครับ
คือจังหวะที่ดีที่สุดเนี่ยมันเป็นจังหวะของของที่ตลาดมันกระแทกลงรู้ไหมฮะ
ครับ
คือมันอาจจะวันไหนไม่รู้มันอยู่ดีๆก็ ตลาดลงโครมนะลงไปแรงๆนะฮะ
ครับ
หุ้นระเนระนาดลงไปหมดเลยตกใจลงไปเงี้ยเราก็จ้องไว้แล้วนี่นะครับบ้านปูพาวเวอร์เราก็ซื้อไปคือคือหุ้นพวกนี้นะฮะ
ครับ ครับ
มัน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 เป็นหุ้นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเท่าไหร่นะฮะ
อืม
มันก็จะผ่านพ้นเรื่องเศรษฐกิจตรงนี้ไปได้นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้เราขายใหม่อีกนะครับยี่สิบแปดขายใหม่เอาจากยี่สิบห้ามาซื้อนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งมันไม่มีความเสี่ยงนะครับโอกาสที่จะโดนแบบปึ้งนะครับแบบเอิร์ธเนี่ยมันไม่มีนะฮะ
ครับอืม
แต่มันใช่กำไรเราเยอะไหม ผมว่าตอนนี้นะครับคุณไม่ต้องไปคิดหากำไรจากอะไรหรอกนะครับเพราะว่าธุรกิจคุณที่ค้าขายอยู่คุณค้าขายอะไรบ้างที่กำไร
ครับ
คือมันไปทุกเกือบกระจายไปเกือบทุกวงการแล้วถูกไหมฮะ
ครับ
นะครับ ก็รอซื้อครับ
ครับใน
เราขายไปแล้วเรารอซื้อนะฮะ
ครับ ในส่วนของ ที เฟค ครับ
ส่วนที่แฝงนะครับ
ครับ
แป๊บหนึ่ง ทีเฟกผมเห็นมาตั้งแต่เมื่อเช้านะมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่มีสัญญาณ short นะ
ครับ
นะครับยังไม่มีสัญญาณ short นะครับก็ยังฝืนกันอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ครับ
นะครับเซ็ตก็ปิดมาก็ยังไม่ยอมนะครับแต่ยังยืนไม่ได้นะหนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับ
ครับ ครับ อืม
volume สี่หมื่นสี่เนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับมันก็ตื้อๆไปนะฮะ
ครับ
ยังบอกว่ายังขึ้นต่อได้อยู่นะครับสำหรับ ที เฟก นะครับ
ครับ
indicator บอกแท่งเทียนบอกว่า ที เฟก ยังขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
อืม
ก็ดูที่เก้าเก้าสี่ก็เก้าแปดอะไรเป็นไปได้หมดนะครับผู้ที่ช่างอาจจะกระโดดไปอีกก็ได้นะครับ
ครับ
นี่เป็น ที เฟก ส่วนทองนะครับ
ครับ ทองคำครับ
ทองนี่เราลองเราลองกันมานะครับเราลองกันมาสำหรับคนที่จะ run trend นะครับก็มีแท่งเทียนขึ้นมาสี่วันแล้วนะครับ
ครับ อืม
ก็ตราบใดถ้ามันยังไม่ขึ้นปิดเหนือนะครับ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วกันนะครับ
หนึ่งสองสองเจ็ด
การลองมาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ปลอดภัยนะฮะ
อืม ครับ
ก็ยังต้องมา stop loss ไว้เหมือนกันนะครับ stop loss ที่ถูกต้องก็คือหนึ่งสองหนึ่งสอง
ครับ หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองนะฮะอืม
นะฮะ อ่าเราลองมาหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับ
ครับ
คือถ้าตราบใดไม่ยืนเหนือหนึ่งสองหนึ่งหกเนี่ย เรายังต้องมา stop loss ไว้เสมอ
ครับ
นะครับ
ครับผม อ่า ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ พี่นิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ อ่า นั้นก็เป็นคำแนะนำนะครับ จากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ครับ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนนะฮะ นี่ก็แนะนำค่อนข้างเยอะพอสมควรฮะ ก็พูดถึงหุ้นตัวเล็กๆนะฮะ ที่บอกว่าเข้ามาแล้วอาจจะมีปัญหา เพราะว่าทางเจ้าของก็รู้อยู่แล้วนะฮะ ว่าเข้ามาก็จะมาทำราคาหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้มีปัญหา ก็ ลองดูนะครับ ลองดูว่าย้อนกลับไปดูนะครับ ว่าหุ้นตัวเล็กๆที่มีปัญหา มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวในช่วงนี้เรามีนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งครับ อยู่ในสายพร้อมนะครับ คุณ